เพี้ยอะไร
ก็ฝากพ่อฝากแม่ก็ ฝาก หำหอมฝากลูกฝากหลานเด้อครับเด้อมีหยังก็ได้
บ่เป็นหยัง
ฝากกัน เพราะว่า ทุกวันเนี่ยโลกตอนเนี้ยครับมันเปลี่ยนไปตา ไม่เหมือนสมัยก่อนถ้าอยากเป็นนักร้องเนี่ยต้องเดินเข้าไปในกรุงเทพเนาะไปตามเป็นลูกน้องเขาสัก5 ปีครับกว่าเขาจะสอนใช่ไหมไปยกกองสัก5 ปีอะตา ถ้าเขาเหม็นขี้หน้าก็เขาก็ไม่สอน แต่โลกยุคใหม่ไม่เหมือนกันนะครับแค่มีเป็ดกับไก่ย่างให้กินก็ได้เป็นแล้วอะ
ยาว อันนี้ได้สิว่าเด้อ
แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะว่าปลาล้อกิน
บอเด้
แท้ๆนี่แหละ
ภาษาอีสานเขาจะว่าปลาล้อกิน
มันคนเราทำมาหาคนมันก็หากันกับแบบนี้แหละครับ
ครับ
ก็แบบนี้
ว้ายไปยืนข่มในประตูเฮ็ดหยัง
มีอะไรก็ ไปกินไปธรรมดา
มันเป็น
คือแบบบ้านนอกง่าย
แมนแมนครับ อันละบ่
อ่านแล้ว
เอาเหรอ
เอา
นะครับ สวัสดีครับ
อุ้ยตัวพี่
นี่คุณตาครับสวัสดีครับคุณตาชื่อหยังก็ครับ
พวนชัยโยนายพวน
พวน
นายพลวนพวน
พวนชัยโย เอาทำไมนามสกุลไม่เหมือนต่ออะ
ตอนนี้ใช้นามสกุลพ่อครับ
อ๋อโอเคนึกว่าแม่มีหลายคน
ใช่ครับมีสามครับ
โอเค
สี่คนสี่คนลูกนะ
สี่คนลูกสี่คน
ลูกครับ ลูกสี่คน
อ๋อโอเคโอเค
ท่านประธานคือว่าสิ
จะสิกินว่าไก่อ่ะ
นี่กำลังนางเป่าให้ดีเลย
เมื่ออันนี้รายการชื่ออะไรนะ
ลอซี่
ลอซี่
เลาะซี่
ลอซี่ลอซี่
ลอซี่
ลอซี่เหรอ
เลาะทำไมคือแบบเลาะสิ
เราสิ
เลาะสิ
ซอโซ่เหรอลอซี่ลอซี่หมายถึงว่า
ถ้าเป็นลอซี่
ลอซี่หมายถึงว่าเอ้ย เราก็ต้องออกไปเดินทางบ้างไปเจอคนบ้างเงี้ยไม่ใช่จะอยู่แต่ที่เดิม มันต้องได้เรียนรู้โลกใบใหม่บ้างเงี้ยเพราะมันก็เลยคำว่าเลาะสิ แต่พ่ออย่าลากยาวนะ <laughs> ลูกเต็มบ้านนะพ่อนะ
ไม่เป็นไร
พอดี ที่เราทำอยู่อะพ่อเนื่องจากว่าไอ้ที่เราทำหำหอมเนี่ย มันค่อนข้างใหญ่ แล้วเราไปเจอคนทั่วอีสานมันเยอะมากครับ แล้วการคุยกับคนแต่ละวันเยอะมาก แล้วเราก็เลยชอบสิ่งที่เราได้คุยอย่างเงี้ยเราได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆเราก็เลยอัดไว้ดู เพื่อจะเอาไปทำรายการใหม่ในของเราครับ เพื่อให้ ลูกหลานเราได้ดูเนาะ ได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆมันมีแบบนี้นะไม่ใช่ว่าโตมาจะมาเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเงี้ยทุกวันนี้เด็กติดเกมไงใช่ไหมครับมันก็พูดยาก ให้เขาได้เห็นว่าอะไรกันแน่ที่ยุคพ่อยุคแม่มันคืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยทำรายการนี้ไว้ให้ เพราะผมก็อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวของยุคอะพ่อ เราก็เห็นหลาย ๆ อย่างเงี้ย ทีเนี้ยเมื่อกี้ผมได้ยินคำหนึ่งพ่อไอ้หำหอมเนี่ยคำโบราณนะพ่อ มันโบราณยังไงพ่อ
คำโบราณเนี่ยหำหอมเนี่ยก็เป็นคนรักนะ
อ๋อครับ
คนรัก คือยังพ่อใหญ่นี่
อืม
เออ
โอ้ลาวเนาะ
บอกเล่าลูกครับ
เอาเราเล่าตาเราเล่าถึงแล้ว
คือ แต่ก่อนพ่อใหญ่นี่เขาเอิ้นบักหำเด้
ครับอืม
บักหำบักลาทีนะ
ครับครับ
เอิ้นความรัก
อ่าเพราะ
เป็นความรักที่สุดเลยคือหำเนี่ยหำหอมเนี่ย
อ๋อเพราะว่าดมหำมัน
ทุกอย่างหลานคนนี้
คือ หลานมันดมอืมครับ
ดมหำเลยนะ นั่นแหละ
แต่เผอิญว่าหลานไม่ใช่หลานเรา
ก็
<laughs> ขโมยมา อ๋อไม่ใช่หยอกเล่น
ไม่ใช่นะถ้าไม่หลานเราก็ไม่รัก
อ่าครับ
มันก็งั้นอ่ะ
ก็กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วที่เราอุ้มขึ้นมาเนี่ยมันคือคนในครอบครัวแหละเราถึงดมหำมัน
ใช่ ใช่ใช่
เราถึงห้องมันว่าบักหำบักลา
อืม
แสดงว่าคำพูดเนี่ยถ้าจะพูดไปกับใครสักคนเนี่ยมันต้องมาจากความรัก
ครับ
เราก่อนใช่ไหมตาเออคำพูดที่ดี
เดี๋ยว คือไอ้บอย
เอามาจากความรัก
ยก
อืม
พี่หมอเนี่ยนะ
ครับ
คนโตนะยก
ครับ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วไอ้คนตัวนั้น
เท่าไหร่เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ย
18นะครับยกขึ้นนะ
โอ้ยมันเด็กๆอยู่
อ๋อนึกว่ายกตอน18
ใช่มันเด็กเลย
พี่
ลูกคนแรกเขา
มันจะไปสายเกย์อะ
โอเคโอเค
สองก็พอแล้ว
ลูกคนแรกลูกเขา
เหี้ย
รักยิงรักหลานรักนะ
เออครับครับโทษโทษครับต่อต่อต่อ
เรียกว่าหำหอมนะ
12 พอแล้วตอน 18แล้ว
คือบอยน่ะ
เออครับ
พี่ชายเขาเนี่ยแหละ
เพิ่น
20 22
ถามโทนหมดละ
บอกได้
แล้ว
18แล้ว
22แล้ว22 23แล้ว
ครับพ่อ
24 25แล้วบ่อยเขา
เออ 23 24 25 แล้ว
อืม อ่ะแล้วไงต่อพ่อตอนเด็กๆเรา ตอนที่เรายกขึ้นมาอุ้มเนี่ยเราเอ้ยหลานเราเรารักนะพ่อเนาะเราถึงดูแลประคบประหงมนะพ่อเนาะ แล้วก็โอบดมไปเรื่อยเนาะเดี๋ยวก็ดมไปเรื่อยพ่อเนาะ
มัน เริ่มแรกมันไม่ดมตั้งแต่อุ้มมาขึ้นมาขึ้นมา
อืม
มันคันยังไงอะ
อ่าครับ
ก็ดม
หมั่นเคี้ยวเนาะ
มันเคี้ยวมันบิดไปได้นะพูดง่าย
อืม ครับ
มันรักพูดง่าย
แล้วหน่อยไปกินข้าวไหม
รักหลาน
อืม
รัก
ก็แสดงว่าจริงๆเนี่ยไอ้คำว่าหำกับคำว่าบักลาอีลาเนี่ย
นั่นแหละเขาคือ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาเรียกเด็กที่วิ่งผ่านไปได้ไม่ใช่เด้
ไม่หลานเราน่ะเรารัก
มันต้องเกิดจากคนที่เรารักก่อน
รักจริงๆด้วยอ่ะ
อ่าครับ
หลานเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
อืมอืมอืม
นะครับรถไหม
ลูกชายก็ยังไม่เท่าหลานนะ
อ่าครับ
ไอ้ความรักเนี่ยนะ
เออทำไมไอ้ที่ผมสงสัยนะตา ผมสงสัยว่าทำไมเราถึงรักหลานมากกว่าลูกอะครับ
มันก็ยังไงหรอมัน พูดไม่ออกนะ
มันตอบบ่บอก <laughs> ตอบบ่บอก
ตอบไม่ได้นะ
เออช่วยผมหน่อยดิครับทำไมพ่อแม่ผมก็เป็น
ตอบบ่ถูก
จำไม่ได้คือ
ไอ
รักเนี่ยรักลูกนะหลานนะ
ตอนที่ผมเป็นพ่อแม่ผมนะไปเรียนผมไม่ไปเรียนจนจบป.6 ผมไม่เคยได้ตังค์สักบาทนะครับต้องเดินกันไปกินข้าวบ้าน แต่พอรุ่นหลานนะครับโอ้โห
ก็เหมือนกันเลย
เท่าไหร่ก็หาให้ผมนี่แทบจะโยนหลานทิ้งเลย
โอ้ ขึ้นบ่าเราขึ้นลูกเราไม่ขึ้นหลานเรา
เออ ไม่มีก็หาให้ไงครับตาเออกลัวหลานไม่ได้กินเอาแล้วตอนลูกอ่ะไม่เห็นพูดถึงเลยอะไรเงี้ยโอ้โหจำไว้นะถ้าได้ยินอยู่บนสวรรค์ทั้งสองคนอ่ะ
ขึ้นบ่านะ ใช่
<laughs> ตอนนี้นอนเป็นลาบปุ๋ยแล้ว
เออเอาแล้วแต่
ปุ๋ยหมดแล้ว ก็สงสัยนะตานะอ่ะแล้วคำว่าหอมมาตา เมื่อกี้มันมีสองคำคำว่าหำหอมคำว่าหำมาจากความรักที่เราเรียกลูกหลานที่เราเอ็นดูเนาะ ที่เราอุ้มชูมาเลี้ยงดูจนเขาเติบใหญ่ได้ดี
เออ
แล้วคำว่าหอมมาตา
คำว่าหอมเนี่ย มันก็ไม่รู้นะ
อืม
ก็มันหอมเองมาเลยมันก็ ยกขึ้นมาก็
อ๋อหอม
จูบ
อ๋อ
นั่นแหละคือว่าหอมหอมหอม
อ๋อจริงๆความหมายตากำลังนึกถึงว่าสิ่งที่คำหอมคือโอ้ยบักหำนี่หอมมาหอมอืม
ยกเออมัน เรายกขึ้นปั๊บก็หอมเนี่ย
จริงๆคือหอมหำ
ก็แล้วแต่นะยกไป
อ่า
เออ
ถ้าหอมหำอ่ะมันคือกริยาคือการ
คือ
ใช่
กระทำไงครับการกระทำคือหอมหำคือการกริยาคือการร่างกายเราปฏิบัติเขาเรียกว่าหอมหำ
คือ
แต่หำหอมคือคำเรียกเขาเรียกว่าคำอุปทานเขาเรียกนะ
เขา คำที่ว่าคือว่าคำรักคนโบราณนะ
แบบคำ อืม
คือไอ้บอยนะพี่โตนะ
มันไม่ใช่คำหยาบ
อืม
ผมจูบหำไหมนะ
ครับแต่ตอนนั้นอายุไม่ได้18นะตอนเด็กเลยนะ
จูบหำไหมนะ โอ้ย มันนานปีจำไม่ได้
เออครับอืม
จำไม่ได้หรอก
กำลังนั่งนี่เด้นิดหน่อยเนาะ
นานปี น้อยๆ
กำลังดื้อ
แล้วก็น่ารักนะ
ครับ
กำลัง
พูดง่ายๆ
อืมครับ
คลานกำลังนั่งนี่แหละ
มันก็น่ารักเลยอ่ะ ด้วยว่าหำหอม
อืมอ่ะ เออว่ะเราก็เนาะ
เพิ่งรู้
ก็เพิ่งรู้นะ นี่คือมุมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคนเราคิดไม่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนที่พวกผมทำหำหอมตั้งหำหอมเนี่ยพวกผมคิดอีกแบบหนึ่ง
เออเอาว่าไป
คิดเหมือนกันนะครับว่าคำว่าหำก็คือมันเกิดมาจากความรักที่ในครอบครัวเรียกบักหำอีลา
นั่นแหละครับนั่นแหละ
ภาษาอีสานหำแปลว่าเด็กผู้ชาย
อืม ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
เด็กผู้ชายนะ
แต่คำว่าหอมพวกผมกลับตีความว่า คือเด็กคนเนี้ยเขาดูแบบน่ารักและมีเสน่ห์ครับ คือเหมือนเขาเอื้ออาทรให้ครอบครัวอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วยเหลือเขาก็เลยทำเป็นที่รักใคร่
ใช่
หอมคือแปลว่าเสน่ห์ครับทุกคนอยากจะเข้าใกล้
ใช่
นั่นคือเราใช้คำว่าหำหอม เอออันนี้เราเนาะ
อืม
แต่ตาก็พูดดีนะ เหมือนหอมหำอะเป็นกริยาที่เกิดขึ้นคือถ้าฉันจะหอมใครสักคนเนี่ยมันต้องเป็นคนที่ฉันรักจริงๆก็เป็นมุมที่ดีแสดงว่าถ้าคุณจะรักเรา
ใช่ใช่
จะรักต่ออย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ถ้าต่อไป FC ต่ออย่างเงี้ยพอ ทั่วประเทศอ่ะถ้าจะรักต่อต้องมาหอมต่อ โอ้โหคาราดอย่างงี้นะ
อย่าพูดนะ วันก่อนนี่เขาร้องเพลงนะ
ครับ
ก็ดีนะ
ร้องดีนะพ่อนะ
ก็ พอสมควรพอสมควรนะ
พอสมควรจะได้ไม่เท่าพ่อ
บอกว่าไม่
ยุคพ่อหนักกว่านี้
ยุคพ่อเนี่ยไม่เคยลงเพลงนะ
อ้าวเหรอครับ
ไม่เอาเลยแต่ไม่จับเลยนะ
อ้าวเหรอครับ
แต่เสียงร้องเพลงเนี่ยเขา ไปทุ่งนาเลี้ยงครัวเนี่ยเขาว่าดีอยู่แต่ไม่เอา
อ๋อดี อ๋อ
ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะพ่อ
คือยันคือมวยอย่างเดียว
อ๋อเก่งมวย ครับ
หาไม่เก่งหาไม่เก่งมวย
แล้วก็ สุดยอด
ไม่เอาแต่เสียงนี่พอได้นะ
ครับ เก่งนะพ่อนะ
แต่ว่าตัวนี้อุ้ยยาวเลย
เฮ้ยยะ
เหมือน ควายล่ะ ไม่ได้
เอ้ย
แต่ครอบครัวนี้ร้องเพลงเพราะหมดเลยครับต่ายก็เพราะอย่างเงี้ย แต่พอดีต่ายเขาอยู่ไกล
ผมไม่เยอะนะ ทุกคน
เพราะหมดเลยเพราะ
ทุกคน
เพราะอะไรถึงร้องเนี่ย
ยังไม่ได้ฟังเสียงแม่เลยพี่เอ
แม่ยิ่งเพราะ
เนี่ยยังไม่ได้ฟังเลย
แม่ยิ่งเพราะแม่
ครั้งก่อนค้างผมอยู่เดี๋ยววันนี้ผมเอากล้องมาด้วยผมจะมาอัดแกเลยวันนี้ ค้างผมอยู่
เอามาเมื่อวานนี้พอดีเลย
อ่ะ
ขึ้นบ้านใหม่
โอ้โห
เออ
มวนกุ๊บเลยเนาะ เมื่อวานใครตีใครยังไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่ตีหรอกไม่ตีหรอก
ต่อไปไหนนะ
แล้วบอกกันเนี่ยเมื่อกี้ มาแล้ว
อุ้ย
ใหญ่
อีหยังน่ะ
โอ้ยกินไก่หาแนวว่าไอ้ทำเพื่อมันติดคอกับหาน้ำกินนะพี่
มันเป็นยังเราเมื่อนี้มีคนถึงเลข
โอ้ยเลขกับบาทที่บาททุกที
ถึงเลข25 บาท
9 บาท
กินนี่หมดไป 3,000 แล้ว
ไม่ใช่พี่เหมือนถูกเลขมากแต่ลังเทือเขาดังสิผมจะไปซื้อแล้วแหละมัน
ขากเลย มวน
สนุกเนาะ
ครับพ่อ
ดี
ครับ
ถ้าไปอยู่ในเมืองเพราะมันไม่ได้บรรยากาศนี้เด้
แมน
ผมมาอยู่ในเมืองตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ผมล้างมือเลย
ถามว่าเราไปทำงานที่ดีไม่ดีนะพ่อ ผมก็อันดับต้นๆเลยนะ
จริงไงพี่เว้ย
นะครับ แต่ความรู้สึกที่มันหายไปคือแบบเนี้ย วันหนึ่งผมคุยกับเมียผมเลยนะ ผมไม่ชอบละ นะครับ
ครับ
ผมเรียกว่าผมจะกลับไปทำสิ่งใหม่ที่ผมอยากทำดีกว่าผมทิ้งเม็ดเงินมหาศาลนะครับ แล้วผมก็เนี่ยลงมาทำแบบเนี้ย มาตามหาอยู่10 เดือนนะว่า ผมจะทำอะไรกันแน่อย่างเงี้ย แล้วผมก็เริ่มทำได้สัก3 เดือน ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับจะเจ๊งอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้พ่อพูดหน่อยนะ
ครับ
ผมว่ามันอยู่บ้านนี้หลายปีนะ
ครับ
ไม่มีลักษณะแบบนี้สักทีหรอกมีเนี่ยมีวันนี้วันแรกเลย
ลักษณะยังไงครับ
คือมีลูกมาแบบนี้แหละ
โอ้ครับ
ไม่เคยมี
ก็ครั้งก่อนไม่ได้ซื้อเบียร์เขากินหรือเปล่าเขาเลยไม่มา
ไม่รู้ ไม่รู้กันนะ เข้ามาแล้วก็ภูมิใจนะ
ครับ
ตาภูมิใจมาก
ดีแล้วครับ
คือหลานคนนี้ เขามีความสามารถ
ครับ
ก็ ตาภูมิใจ
ใช่ใช่
นั่งคิดแต่วันนะ
ครับ
ถึงมันร้องเพลงตาไม่ไปนะไม่ไปก็ จะร้องไห้
คือ
นั่งอยู่บ้านเนี่ยบ้านเนี่ย
คือมันเหมือนนักมวยอะเพราะมันเหมือนนักมวย
นั่นแหละ
ที่ผ่านมาครับคนชอบหานักมวยที่ตีเก่ง
นั่นแหละครับ
แล้วเอานักมวยตีเก่งไปขายไปขึ้นชก
เดี๋ยวนี้
ผมมันไม่ใช่เพราะ ผมไม่ได้หานักมวยที่ตีเก่ง แต่ผมหานักมวยที่มีแววแต่ยังไม่เก่ง
ครับอันนี้ถูกต้อง
และนิสัยดี
ถูกต้อง
นะครับและเราคิดว่าเขาจะเป็นคนที่กตัญญู นั่นคือเราต้องการ เราไม่ได้ได้คนเก่งคนเก่งฝึกได้ไม่ยาก